วันนี้วันที่ 8 สิงหาคม 2558 น้องขนมอายุ 1 ปี 10 เดือนค่ะ ที่เห็นวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย ใส่รองเท้าวิ่งดีไหมลูก แม่น้ำโขงอยู่ไหนชี้ให้แม่ดูหน่อยสิคะ วันนี้วันหยุดของพ่อ พ่อก็เลยพาน้องขนมกับแม่มา ชมวิวทิวทัศน์ แม่น้ำโขงช่วงนี้สูงมากค่ะ เพราะว่าฝนตกหลายวัน แต่วันนี้แดดออก อากาศดีมาก <laughs>